หุ้นหวยออก หุ้นหวยออก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นหวยออก รายการที่จะมาชวนคุณไปหาหวยที่จะกำลังออกในตลาดหุ้นนะครับ ก็เป็นลงทุนศาสตร์พอดแคสต์ซีซั่นใหม่ละกันนะครับ ว่าอย่างนั้นดีกว่า เพราะว่าตัวผมเองอ่ะก็หยุดทำพอดแคสต์ไปพักหนึ่งเนอะ เพราะว่านึกเรื่องที่จะเล่าไม่ออกนะครับ พอดีช่วงเนี้ยก็รู้สึกว่าเริ่มกลับมามีไฟในการลงทุนมากขึ้น และอยากจะพัฒนาความรู้ตัวเองในด้านการลงทุนด้วยก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเรามาลองอ่านหุ้นและวิเคราะห์หุ้นดีกว่า ซึ่งไหนๆก็จะอ่านและวิเคราะห์แล้วก็เลยทำเป็นคอนเทนต์เล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังด้วยนะครับ โดยแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็จะหยิบหุ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองมานั่งอ่านศึกษาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์แบบเบื้องต้นนะครับ ซึ่งต้อง disclaimer ไว้ก่อนว่าหุ้นที่เลือกมาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นหุ้นที่แนะนำให้ซื้อถือหรือขายเนอะก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเออก็น่าสนใจดีนะครับ เช่นบางตัวก็อาจจะมีงบการเงินที่น่าสนใจ รูปแบบการประกอบธุรกิจที่น่าสนใจหรือเป็นหุ้นที่ผมชอบ หรือบางตัวก็อาจจะไม่ชอบ <laughs> แต่ยกขึ้นมาเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนละกันว่าเออแบบฟังเป็นความรู้ก็ได้ แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือผมจะลองวิเคราะห์ในมุมมองของผมให้ดูด้วยเนอะว่าแบบเออจริงๆแล้วผมคิดยังไงบ้างกับหุ้นแต่ละกลุ่มแต่ละแบบนะครับ ซึ่งน่าจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างในการลงทุนไปนะครับเริ่มต้นวันนี้กับหุ้นกลุ่มแรกตัวแรกที่น่าจะเป็นทางถนัดมากๆของผมนั่นก็คือหุ้น MEGA We Care นะครับหรือว่าหุ้น MEGA Life Science ซึ่งเป็นธุรกิจเอ่อเป็นหุ้นยาอันดับหนึ่งในประเทศไทยละกันนะครับ MEGA เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจเภสัชภัณฑ์นะครับประกอบธุรกิจหลักๆเนี่ยมีสามอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือธุรกิจ MEGA We Care นะครับผลิตยาและจะจำหน่ายยาและอาหารเสริมภายใต้แบรนด์ของตัวเองก็คือแบรนด์ MEGA We Care เนอะอันที่สองคือ Max Care นะครับเป็นธุรกิจ Distributor จัดจำหน่ายสินค้านะครับก็จะจัดจำหน่ายทั้งสินค้าในเครือ MEGA แล้วก็สินค้าอื่นด้วยในหลายประเทศนะครับก็เป็นธุรกิจจัดจำหน่ายก็คือนำสินค้าจากโรงงานนะครับไปกระจายเข้าหน้าร้านขายยาบ้างหรือว่าเข้าโรงพยาบาลบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย MEGA We Care เนี่ยจริงๆนะเป็นธุรกิจผลิตและจำหน่ายเนาะแต่ Max Care เนี่ยจริงเป็นธุรกิจ Distributor ซึ่ง Distributor จริงๆเนี่ยนับเป็นธุรกิจค้าปลีกนะครับแต่ในวงเล็บค้าส่งเนี่ยก็เป็น subset ของค้าปลีกอีกทีหนึ่งดังนั้นจริงๆ Max Care เนี่ยจริงๆเป็นธุรกิจค้าส่งนะครับแล้วก็ตัว โอ อี เอ็ม เนี่ยก็คือรับจ้างผลิตสินค้านะครับก็น้อยลงมากคือปัจจุบันเนี่ย MEGA We Care ก็จะโฟกัสในการทำแบรนด์ของตัวเองเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยพอเรามาดูโครงสร้างหลักๆของ MEGA We Care ผมจะติดปากเรียกว่า MEGA We Care เนอะก็ให้เข้าใจแล้วกันว่าเป็น MEGA บางทีผมก็จะติดปากไปนะครับก็จะประกอบด้วย MEGA We Care นะครับก็จะเน้นการสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับแล้วก็ ขายในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนานะครับก็จะเป็น emerging market เป็นหลักนะครับก็จะขายทั้งทางร้านขายยาโรงพยาบาลคลินิกนะครับหลักๆก็จะมีไทยเวียดนามกัมพูชาอินโดนีเซียนะครับรวมไปถึงมีประเทศฝั่งแอฟริกาด้วยนะครับ Max Care เนี่ยหลักๆจะเป็น ซี แอล เอ็ม วี นะครับก็จะมีเวียดนามกัมพูชาเมียนมานะครับ โอ อี เอ็ม เนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยโฟกัสเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันน้อยมากนะครับมันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับเราก็มาดูโครงสร้างของธุรกิจยานิดนึงนะครับธุรกิจยาเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มต้นจาก ผู้ผลิตนะครับก็ต้องมีโรงงานยาก่อนนะครับเรามีโรงงานยาเป็นจุดตั้งต้นนะครับแล้วก็ตรงปลายเป็นผู้บริโภคเนอะซึ่งในระบบสุขภาพนะครับก็จะมีที่ที่ผู้บริโภคเนี่ยไปใช้บริการด้านสุขภาพเนี่ยไม่กี่ที่นะครับหนึ่งก็คือโรงพยาบาลนะครับสองก็คือคลินิกนะครับสามก็คือร้านขายยาแล้วก็สี่ก็คือร้านขายของทั่วๆไปนะครับดังนั้นเนี่ยจุดที่จะเชื่อมโรงงานยาที่จะนำสินค้าออกไปสู่จุดกระจายสินค้าก็คือแหล่งให้บริการทางสุขภาพเนี่ยก็ต้องมีตัวกลางนะครับก็คือ distributor นะครับก็คือผู้จัดจำหน่ายสินค้าซึ่งบางธุรกิจบางบริษัทนะครับก็จะ distribute เองนะครับก็คือจัดจำหน่ายสินค้าเองนะครับก็เป็นทั้งผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเนอะก็ไปขายสินค้าเข้าเองด้วยแต่บางบริษัทก็จะมีความเชี่ยวชาญแค่ผลิตนะครับเขาก็จะไม่จัดจำหน่ายเนอะก็จะมีจ้างคนมาจัดจำหน่ายแยกไปนะครับทำยังไงก็ได้ให้สินค้าไปเข้ากับร้านขายยาต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมองในส่วนผลิตและจัดจำหน่ายเนี่ยผสมผสมกันไปนะครับดังนั้นเนี่ย Max We Care เนี่ยจริงๆเป็นทั้งผลิตและจัดจำหน่ายแต่ Max Care เนี่ยเป็นแค่จัดจำหน่ายอย่างเดียวนะครับคราวนี้จุดเด่นของ Max We Care เนี่ยมันคืออะไรนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาทำธุรกิจอยู่กับ Emerging Market นะครับก็คือตลาดที่กำลังพัฒนานะครับคราวนั้นเราพอเรามาเจาะตลาดที่กำลังพัฒนาเนี่ยเราจะเห็นว่าเออตลาดที่กำลังพัฒนาเนี่ยหนึ่งนะมีโอกาสจะใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพมากขึ้นนะครับจากการเติบโตของชนชั้นกลางเนาะหมายถึงว่าคิดง่ายว่าเวลาเรามีเงินเนี่ยนะครับเราก็จะพยายามเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ดีมากขึ้นนะเอ่อยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าแต่ก่อนอะเรารายได้ไม่เยอะเราก็อาจจะไปโรงพยาบาลรัฐใช่ไหมครับเราก็อาจจะเน้นรักษาฟรีหรือรักษาให้ถูกที่สุดนะครับแต่พอเรามีเงินมากขึ้นมาหน่อยเราก็อาจจะเลือกไปใช้ประกันสังคมหรือบางคนก็ใช้ประกันสุขภาพหรือบางคนถ้ามีเงินมากขึ้นมาอีกก็จะเลือกเข้าร้านขายยาจ่ายเงินเองเลยเพื่อความสะดวกเนอะหรือบางคนก็อาจจะใช้โรงพยาบาลเอกชนเลยก็ได้นะครับผมมีคนรอบๆตัวหลายๆคนเนอะที่เออเขาก็เริ่มต้นจากการเข้าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยแหละแล้วก็กระเถิบมาเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ค่ารักษาไม่แพงนะครับเพราะว่าใช้ประกันสังคมเนอะแล้วก็กระเถิบไปใช้เอกชนที่ใช้ระบบประกันสุขภาพนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาจากการที่เขามีรายได้มากขึ้นนะครับเพราะเขารู้สึกว่าการที่จะต้องไปใช้บริการที่โรงพยาบาลนานๆเนี่ยมันเสียเวลาชีวิตนะครับมันไม่คุ้มค่าเขาก็จะเลือกพัฒนา ยอดการใช้จ่ายต่อการเจ็บป่วยเนี่ยมากขึ้นเพื่อสร้างความสะดวกสบายต่อชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นธีมหลักพื้นฐานเลยของตลาดเกิดใหม่นะครับเพราะว่าตลาดเกิดใหม่เนี่ยมันจะมี growth สูงก็คือคนเนี่ยมีโอกาสจะใช้สินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยมากขึ้นสูงมากขึ้นใช้ของ high-end มากขึ้นนะครับต่างกับตลาดที่พัฒนาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีสวัสดิการของรัฐที่เข้มแข็งนะครับมีระบบประกันสุขภาพที่เข้มแข็งดังนั้นการเติบโตหรือการ shift หรือว่าการย้ายของห่วงโซ่อุปทานเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับมันจะมีหลักๆก็คือ emerging market มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดแข็งของ MEGA We Care ที่เขาเลือกลงทุนใน emerging market นะครับคราวนี้พอเรามาลองโฟกัสไปที่การเติบโตของ จี ดี พี ของ ซี แอล เอ็ม วี ที่เขาทำธุรกิจหลักๆเนี่ยนะครับเราก็จะเจอว่าการเติบโตนะครับของภาพรวมนะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเอาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับก็ยังมีแนวโน้มการเติบโตอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าต่ำลงแล้วนะครับจากปกติเนี่ยมันถูกคาดการณ์ไว้สูงกว่านี้นะครับก็มีปัญหาทั้งการใช้จ่ายภาครัฐที่มาช้ากว่าคาดนะครับการฟื้นตัวที่ช้ากว่าคาดนะครับแต่ก็ยังสูงกว่าอยู่ดีถ้าเทียบกับ จี ดี พี โลกที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไทยเนี่ยนะครับการเติบโตเนี่ยคาดว่าปีนี้จะอยู่สัก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีหน้าจะอยู่ที่สัก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรืออย่างติมอร์เลสเต้นะครับ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับหรือว่าเมียนมาเนี่ยก็มีความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองสูงนะก็ปีนี้อาจจะ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็จะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่โดยภาพรวมทั้งภูมิภาคแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรายังมีประเทศที่เติบโตดีๆอย่างกัมพูชานะครับอย่างเวียดนามนะครับที่เราเราอาจจะลุ้นได้ที่กัมพูชาอาจจะลุ้นได้สักประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ หรือเวียดนามจะลุ้นได้ถึง แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นตัวเลขที่ดูดีสำหรับการเติบโตนะครับใน กลุ่ม emerging market นะครับคราวนี้พอเราเข้าใจภาพใหญ่แล้วว่ามันมีการเติบโตที่น่าสนใจในตลาดที่ MEGA We Care เนี่ยทำธุรกิจนะครับผมขอกลับไปขยายที่พื้นฐานของธุรกิจอีกนิดนึงนะครับก็คือว่าจริงๆ MEGA We Care เนี่ยมีโรงงานผลิตทั้งหมดห้าแห่งนะครับตั้งอยู่ในประเทศไทยสามแห่งแล้วก็ออสเตรเลียหนึ่งอินโดนีเซียหนึ่งนะครับการกระจายอยู่ที่หลายภูมิภาคเนี่ยนะครับมีจุดเด่นก็คือทำให้ค่า logistic cost เนี่ยมันคุ้มค่าที่สุดเนาะหมายถึงว่ามันทำให้ค่า logistic cost เนี่ยเอ่อกระจายกันไปได้นะครับเวลาธุรกิจยาที่มันใหญ่มากๆนะครับเขาจะกระจายโรงงานกันอยู่นะครับเพื่อลดค่า logistic cost คือไม่พยายามจะ fix อยู่ในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งนะครับแล้วก็กำลังการผลิตเนี่ยนะครับเพียงพอต่อ สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับดังนั้นก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสเรื่องการขยายการผลิตในตอนนี้เป็นหลักนะครับคราวนี้มาโฟกัสที่ตัวยาก่อนนะครับยาของ MEGA We Care เนี่ยแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์ยานะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้านนะครับกลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มเสริมอาหารเนี่ยอันนี้จะดังที่สุดของ MEGA We Care นะครับคิดง่ายๆก็เป็นวิตามิน A วิตามินรวมวิตามิน C วิตามิน B นะครับหรือว่าพวกกลุ่มแคลเซียมนะครับแร่ธาตุต่างๆนะครับที่ใช้ในการเวลาเราเดินเข้าร้านขายยาเนี่ย MEGA We Care จะเป็นแบรนด์ที่ในฐานะคนทำงานในอุตสาหกรรมนะ MEGA We Care เป็นแบรนด์ที่มีมาตรฐานแต่ราคา competitive คือราคาเนี่ยเอ่อต่อสู้ได้นะครับถ้าเทียบกับ Blackmore เทียบกับอะไรเงี้ยราคามันจะ tier มันจะใกล้เคียงกันแต่ราคามันจะถูกกว่านะครับดังนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะชอบเพราะว่าลูกค้ารู้สึกว่าเออเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงคุ้นชื่อแต่ราคาไม่ได้เกินเอื้อมไปมากนะครับราคายังอยู่ในจุดที่สามารถเข้าถึงได้นะครับต่อไปก็คือยาที่ต้องสั่งจ่ายโดยแพทย์นะครับจริงๆก็กลุ่มนี้ดังๆของเขาก็คือกลุ่มแอคโนตินนะครับยารักษาสิวที่สมัยก่อนดังมากนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ได้ดังเท่าเก่าแล้วนะครับเพราะว่าก็มีการรักษาที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยยากลุ่มนี้เราอาจจะไม่ค่อยเห็นนะก็จะอยู่ในโรงพยาบาลเป็นหลักแล้วเขาก็จะไม่ได้โฟกัสมากเท่ากับกลุ่มที่เป็นอาหารเสริมด้วยเนาะกลุ่มสุดท้ายก็คือ over the counter drug นะครับก็เป็นพวกยาที่สามารถซื้อขายได้ทั่วไปนะครับก็เราก็เจอหลายตัวนะครับจริงๆเนี่ยมันจะมียากลุ่มหนึ่งก็คือยาแก้ปวดนะครับของเขาที่ดังๆก็คือยาที่มันเป็นแคปซูลนิ่มนะครับกลุ่มที่เอ่อเป็นไอบูโปรเฟนของเขาก็ดังนะครับแล้วก็มีตัว finasteride ออกมาใหม่นี่ก็มีการใช้เยอะนะครับเป็นยาแก้ผมร่วงนะครับอันนี้พวกนี้ก็เป็นยาที่เขาเรียกว่ายาที่ MEGA We Care ออกมาจำหน่ายเนี่ยมักจะเป็นยาที่มีการ demand สูงแล้วก็ใช้จริงๆคือเขาไม่ได้ทำยาไปเรื่อยทำไปทุกตัวหมายถึงว่าเออมียากลุ่มนี้มีกลุ่มทำหมดนะจะพยายามทำตัวที่มีการใช้เยอะๆในร้านขายยานะครับเพราะว่าจริงๆตลาดของ MEGA We Care เนี่ยโฟกัสหลักเขาอยู่ที่ร้านขายยาเนี่ยเพราะว่าเป็นกลุ่มอาหารเสริมเขาก็จะมีพันแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาจะมี connection ที่ดีกับร้านขายยาเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่ดีในร้านขายยาก็ทำให้เขาเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ร้านขายยาเป็นหลักนะครับสินค้าของ MEGA We Care เนี่ยนะครับก็มีจำหน่ายไปทั้งหมด สามสิบสี่ ประเทศนะครับแล้วก็จะเน้นไปในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาเป็นหลักนะครับอย่างที่ผมเล่าไปเนาะคราวนี้เรามาดูส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของ Max Care เนี่ยผมไม่อาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นธุรกิจที่กลางๆเนาะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ MEGA We Care เนี่ยจะมี Gross Profit Margin สูงมากเพราะว่าเป็นธุรกิจผลิตและจำหน่ายนะเขาก็จะได้ส่วนต่างเยอะนะครับแต่ Max Care เนี่ยเป็นธุรกิจจัดจำหน่ายมันจะได้ส่วนต่างไม่เยอะหรอกครับนะก็ดังนั้นเนี่ย Max Care เนี่ยเป็นธุรกิจที่ตัวบริษัทเองก็ไม่ได้โฟกัสเท่ากับแบรนด์ MEGA We Care นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยผมอยากให้โฟกัสไปที่การมอง MEGA We Care เป็นหลักนะครับแต่ทำไมเขายังทำ Max Care อยู่เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันไม่มีคนทำเนาะในเมียนมาเวียดนามกัมพูชาเนี่ยมันเป็นตลาดสำคัญแล้วก็เกิดถ้าเราสามารถควบคุม distributor ในประเทศได้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ยาของเราเนี่ยมันจะกระจายไปขายได้ง่ายกว่าคือสุดท้ายแล้วอ่ะเอาง่ายๆก็คือว่าเวลา MEGA We Care เข้าไปใน เมียนมาเวียดนามกัมพูชาเนี่ยเขาต้องใช้ distributor อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ distributor อยู่แล้วเนี่ยเราเอากำลังการผลิตที่เหลือมาทำเป็น Max Care เนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีมุ่งโฟกัสจะต้องเติบโตไปเยอะนะครับเพราะว่าเขาเน้น MEGA We Care ที่มันมีเขาเรียกว่ามีอัตรากำไรที่สูงกว่านะครับคราวนี้เอ่อผมขอกลับมาดูที่งบการเงินนิดนึงนะครับเพราะเชื่อว่าจะเป็นส่วนสำคัญที่นักลงทุนหลายคนจะสนใจนะครับงบการเงินของ MEGA We Care นะครับก็สิ่งที่อยากจะ overview นะครับก็คือว่ารายได้รวมเนี่ยนะครับของปีล่าสุดนะครับก็ที่มีงบก็คือ สองพันยี่สิบสามเนอะก็โตขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับพอเรามาเจาะดูรายตัวเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเอ่อรายได้จากการดำเนินงานเติบโตเฉลี่ย เก้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้เติบโตเฉลี่ยเนอะ สองจุดหนึ่งแปด สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ promising นะครับก็ใกล้เคียงกับที่บริหารคาดนะครับกำไรขั้นต้นเนี่ยเติบโต สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับกำไรทบต้นเนาะในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เป็นตัวเลขที่สวยงามนะครับกำไรขั้นต้นเติบโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเนี่ยควบคุมอยู่ได้ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพิ่มขึ้นนะก็เทียบชัดๆเลยว่ากำไรขั้นต้นโต สิบจุดหนึ่ง นะครับอัตราค่าใช้จ่ายในการขายบริหารโตแค่ปี หกจุดห้า นี่ถือว่าเก่งนะครับกำไรสุทธินะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย reported net profit เนี่ยนะครับก็เติบโต สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับตลอด สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีนะครับจริงๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยธุรกิจที่โตเกินปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องใน ห้า ปีเนี่ยผมถือว่าเก่งนะครับแล้วก็โดยเฉลี่ยแล้วนะครับก็ภาพรวมเนี่ยก็ยังดูดีนะครับกระแสเงินสดเติบโตเฉลี่ย สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใน ห้า ปีที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าดูดีเลยแหละนะครับคราวนี้ก็ผมให้เป็นภาพใหญ่แล้วกันนะครับส่วนตัวภาพเล็ก เก้า เดือนล่าสุดเนี่ยถ้าอยากจะดูก็แนะนำว่าลองไปดูละกันเพราะว่าจริงๆผมอยากจะโฟกัสไปที่ภาพใหญ่ของธุรกิจนะครับดังนั้นเนี่ยพอมาดูเรื่องงบการเงินเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเอองบการเงินเนี่ยมันค่อนข้างจะออกมาในแง่ที่ดูดีนะครับก็คือเติบโตตามเป้าแหละนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีตามที่ผู้บริหารคาดนะครับคราวนี้เรามาดูแนวโน้มอุตสาหกรรมยาในประเทศไทยนะครับหลายคนก็จะทราบว่า จี ดี พี ในประเทศไทยเนี่ยโตประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อุตสาหกรรมยาในประเทศไทยเนี่ยโตประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีนะครับโดยที่แบ่งออกเป็นการขายยาผ่านโรงพยาบาลเนี่ยเติบโต หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับในขณะที่ขายผ่านร้านขายยาเนี่ยโตสัก หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เป็นแนวโน้มที่ดีเนาะคือโตได้ดีกว่า จี ดี พี ประเทศนะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีแนวโน้มการเติบโตดีนะครับแล้วก็ยาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมี research ที่ให้ข้อมูลโดยละเอียดนะครับแต่ผมก็อยากจะสรุปว่าจริงๆเนี่ยในฐานะเภสัชเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า MEGA We Care เนี่ยเลือกผลิตยาได้ดีนะครับคือเขามักจะเลือกผลิตยาในกลุ่มที่มันขายได้อะคือผมเห็นชื่อยาเขาแล้วผมก็รู้ว่ามันขายได้นะเขาเน้นการผลิตที่ มีประสิทธิภาพเนาะไม่ได้ผลิตยาไปเรื่อยนะมี demand จริงๆนะครับแล้วก็ competitive price นะครับแข่งขันได้ซึ่งตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นจุดแข็งเลยที่ถ้าคนในอยู่ในอุตสาหกรรมจะรู้ว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของ MEGA We Care นะครับแล้วก็เป้าหมายของผู้บริหารนะครับก็คือว่าหนึ่งนะตั้งเป้าหมาย double กำไรทุกห้าปีนะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่ากำไรสุทธิจะแตะที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทในปีถัดไปก็คือ สองพันยี่สิบห้าเนอะตามกลยุทธ์ที่จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะขยายการเติบโตนะครับเอ่อธุรกิจก็จะ launch สินค้าใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับมีตั้งใจจะขยายกำลังการผลิตในอินโดนีเซียนะครับเริ่มน่าจะประมาณปี สองพันยี่สิบหก นะครับซึ่งก็น่าจะ ramp up พอดีกับตัว กำลังการผลิตที่จะเริ่มเต็มใน สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ยังมีโครงการนะครับโรงงานผลิตยาในเวียดนามด้วยนะครับซึ่งก็อยู่ในขั้นตอนการออกแบบและขออนุญาตเนาะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับขออนุญาตสรุปแบบเร็วๆนะครับก็คือว่า MEGA We Care เป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะง่ายนะครับคือไม่ได้เข้าใจยากอะไรขนาดนั้นก็คือเป็นหุ้นที่เน้นการเติบโตประมาณสองเท่าทุกห้าปีนะครับแล้วก็เติบโตไปกับหนึ่งธุรกิจยาธุรกิจสุขภาพที่เติบโตดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อ้างอิงไปกับ emerging market ก็คือตลาดที่กำลังพัฒนาที่ก็จะมี จี ดี พี โตได้ดีกว่าอุตสาหกรรมโลกนะครับดังนั้นเนี่ยประกอบกับการโฟกัสผลิตภัณฑ์ที่ขายได้นะไม่ทำผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยเปื่อยเน้นผลิตภัณฑ์ที่ขายได้จริงๆเนี่ยก็ทำให้ภาพของ MEGA We Care เนี่ยมีจุดแข็งแรงนะครับถ้าถามว่า taking point ของผมเลยนะครับหนึ่งอยู่ในอุตสาหกรรมที่ดีสองอยู่ในเอ่อ geography ที่ดีและสามมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนาะอันเนี้ยเป็นส่วนที่ผมคิดว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของ MEGA We Care นะครับแล้วก็เชื่อว่าผมอยากจะแชร์ในมุมมองเภสัชละกันว่าผมค่อนข้างจะชอบวิธีการเลือกผลิตสินค้าของเขานะครับเสริมอีกนิดนึงว่าจริงๆธุรกิจยาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสิทธิบัตร patent ยาก็คือการคิดค้นยาใหม่ๆนะครับซึ่งจริงๆ MEGA We Care เนี่ยไม่ได้ทำตลาดนี้เลยคือ MEGA We Care เนี่ยไม่ได้ทำยาใหม่เลยนะครับเน้นแต่ยาดั้งเดิมนะครับเช่นยาอาหารเสริมยา over the counter drug ที่ขายดีอยู่แล้วยาทั่วๆไปนะครับคือเขาจะไม่ไปลงทุนกับ อาร์ แอนด์ ดี ที่ต้องใช้เงินปริมาณมากๆนะครับดังนั้นข้อดีก็คือว่างบเขาค่อนข้างเขาเรียกว่า predictable นะครับเข้าใจได้ง่ายคาดการได้ง่ายไม่ต้องติดตามเยอะไม่ต้องดูงานวิจัยเยอะไม่ต้องลุ้นเยอะนะครับแต่ข้อเสียคือโอกาสที่มันจะโตแบบกระหน่ำกิน market share ครองทั้งโลกเนี่ยคงจะไม่มีนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำยาที่มีสิทธิบัตรคุ้มกันอยู่ดังนั้นธุรกิจของ MEGA We Care เนี่ยถึงแม้จะเป็นธุรกิจยาก็จริงเนี่ยแต่ไม่ค่อยได้ประโยชน์จากสิทธิบัตรยาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ถือครองสิทธิบัตรสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ย MEGA We Care เองก็จะมองเป็นธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายในอุตสาหกรรมที่ดีเอ่อ geography ที่ดีแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยภาพรวมของ MEGA We Care เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมต่อดูได้นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่คุ้มค่าที่จะศึกษาละกันเพราะว่ามี งบที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับแล้วก็มีพื้นฐานธุรกิจที่น่าสนใจนะครับใครลองสนใจก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็แชร์กันไว้ได้นะครับใต้คอมเมนต์ของ YouTube นี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ย้ำอีกครั้งว่าลงทุนศาสตร์ Podcast นะครับรวมไปถึงรายการหุ้นหวยออกเนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำซื้อถือหรือขายนะครับข้อมูลทั้งหมดที่นำมาเล่าเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่เป็นสาธารณะอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ฟังทุกคนนะครับอยากให้ใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับแล้วก็ตัดสินใจให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ใครอยากได้หุ้นอะไรหมายถึงว่าใครอยากให้พูดหุ้นอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้เผื่อจะสนใจแล้วก็จะหยิบนำมาเล่านะครับในโอกาสถัดๆไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ หุ้น หวยออก